1 2 3 4
ไม่ใช่ค่ะ 1 2 3 4อันนี้ยังไง หนึ่ง หนึ่งทำอย่างนี้ หนึ่งทำอย่างนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สิงโต
หมู
มด
หมา
หมา
หมา หมา หมา หนึ่ง
เพนกวิน อ่ะ เรียนกัน เรียนกัน อ้าว มด หนึ่ง